โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ริวคินนะครับ เจ้าตัวเล็กก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับผม ตัวผมก็จะเตรียมไปทำสูจิบัตรให้กับลูกนะครับผม ให้น้องริวคินจะต้องทำภายใน สิบห้า วันนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่คุณแม่คุณพ่อคนไหนที่คลอดลูกแล้วนะครับ หรือภรรยาเนี่ยคลอดไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปทำสูจิบัตรให้ลูกด้วย ทางโรงพยาบาลครับเขาจะมีเตรียมไว้ให้นะครับ ก็เตรียมเอกสารไปนะครับ ก็หนังสือต่างๆว่าให้ลูกใช้นามสกุลเราได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปจัดการภายใน สิบห้า วันด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะต้องเตรียมเอกสารเซ็นทั้งนอกทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับผม แล้วก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ใบหนึ่งมา แล้วก็เอาไปยื่นที่โซนที่น้องเกิดนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าต้องใช้อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผม ชื่อน้องก็ชื่อวรพลนะครับ เพราะว่าเกิดวันจันทร์ไง เขาบอกว่าเกิดวันจันทร์เนี่ยจะใช้สระไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องเลือกเป็นที่มันเป็นตัวอักษรทั้งหมดนะครับก็ได้ชื่อวรพลมา อืม ป่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับว่าจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง โอเคครับ ตอนนี้หลังจากที่ไปแจ้งทางประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลแล้ว ก็จะได้หนังสือรับรองการเกิดมานะครับ ซึ่งตรงหนังสือรับรองการเกิดเนี่ยเราต้องไปแจ้งทางแขวงอีกทีนึง และตัวผมก็ลูกมาคลอดที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะครับ แขวงก็จะเป็นแขวงศรีวิชัยนะฮะ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือเอาหนังสือรับรองการเกิดนะครับ ไปที่ทางแขวงอีกทีหนึ่งเพื่อจะรับสูติบัตรให้กับลูกนะครับผมอย่าลืมนะครับ ต้องทำใน สิบห้า วันนะครับ หลังจากลูกคลอดออกมาแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวไปที่แขวงกันดีกว่า ครับ ตอนนี้ก็ได้สูจิบัตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องริวคินนะครับผมซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็เป็นเอกสารที่ทางโรงพยาบาลออกให้นะครับ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ที่เราต้องเตรียมไปกับค่าธรรมเนียม ยี่สิบบาทนะครับ เราก็จะได้สูจิบัตรของริวคินมานะครับ เราจะได้สูจิบัตรของลูกมานะครับ แต่ว่าณขั้นตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้ย้ายตัวลูกเราเข้าทะเบียนบ้านเรานะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีเวลาเนี่ยอาจจะทำวันเดียวเสร็จเลย แต่ว่าผมอาจจะไม่มีเวลา นี่ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับผมไปต้องไปก่อนสี่โมงเย็นนะครับ ไม่งั้นเราจะไปเสียเที่ยวนะครับผม มันสี่โมงเย็นแล้วก็ทำได้แค่อย่างเดียวนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาไปเอาน้องเข้าไปที่ทะเบียนบ้านเรานะครับ ใครที่อยากรู้รายละเอียดว่าจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยกันละกันนะครับผม แล้วก็ต้องทำภายในกี่วันกี่วันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ารู้แน่นอนครับ ฝากติดตามคลิปด้วยกันละกันนะครับ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคุณพ่อคุณใหม่มือใหม่คุณแม่มือใหม่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้เก็บไว้นะครับผม รวมไปถึงใครที่กำลังจะคลอดหรือมีคนรู้จักคลอดก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเขาด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์เพจฝากแชร์คลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ